ถ้าสมมุติว่าเราจะนำ video เข้ามาประกอบในการ ตัดต่อผลงานของเรานะคะ ก็ เลือกตรง Edit นะคะ เลือกตรงนี้เป็น video นะคะ ตรงนี้คือเราสามารถนำ video เข้ามานะคะ หรือถ้าเป็นภาพก็เลือก Image ถ้าเป็นเสียงเราก็เลือก Audio นะคะ video นะคะ video ในที่นี้ถ้าสมมุติว่านักเรียนไปโหลดมาจากYouTube นักเรียนจะต้องทำการแปลงไฟล์ โดยใช้โปรแกรมที่ครูเคยสอนไปแล้วนะคะ Format Factory นะคะหรืออีกหลาย ๆ โปรแกรมที่นักเรียน ใช้อยู่ก็ได้นะคะ ก็คือแปลงไฟล์ให้เป็น MPEG ก่อนค่ะ แต่ที่นี้ของครูได้ทำการแปลงไฟล์เรียบร้อยแล้วครูก็จะโหลดเข้ามาเลยค่ะ ของครูก็คือก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ตรงนี้ครูก็จะ ลากลองเปิดดูก่อนก็ได้ค่ะ เปิดจากคลิปตรงนี้นะคะ คลิปที่เราได้มาจากอินเทอร์เน็ตมันก็จะประกอบด้วย ทั้งภาพและเสียงซึ่งเขาทำมาแล้วนะคะ ถ้าเราจะนำมาประกอบในผลงานของเรา เราก็จะต้องตัดเสียงหรือตัดท่อนเป็นบางส่วนนะคะ ให้เข้ากับ ผลงานของเรานะคะ เราจะไม่ลอกของเขามาทั้งหมดค่ะ ตอนนี้ลองดูการนำเสนอนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราลองดูผลงานของเรา เราก็คลิกที่เฟรมแรกนะคะ แล้วก็คลิกที่โปรเจกต์ ลองเปิด play ดูนะคะ ภาพก็จะถูกนำเสนอไป ตามวินาทีที่กำหนดไว้นะคะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนภาพค่ะ ตรงนี้ถ้าเราดูเป็นแบบ ไทม์ไลน์นะคะ เราก็จะเห็น ว่าภาพแต่ละภาพ นะคะ ถูกกำหนดไว้กี่วินาที ถ้าสมมุติว่าเราต้องการ ให้ เวลาการนำเสนอมาก เราก็สามารถคลิกที่ภาพแล้วก็คลิก ค้างไว้นะคะ ยืดออกไปค่ะ ยืดออกไปตามลูกศรนะคะ ก็คือถ้ายืดไปทางขวาคือจะเพิ่มเวลาการนำเสนอ นะคะ ค่ะ อันนี้คือการนำภาพ แล้วก็นำเอฟเฟกต์นำคลิปเข้ามานะคะ ค่ะ ต่อไปจะ ให้นักเรียนลองใช้ ในส่วนของการพิมพ์ข้อความนะคะ ก็คลิกเลือกตรงส่วนของ title ได้เลยค่ะ ใน title ก็จะมีรูปแบบฟอนต์ ใน ulead ซึ่งเขากำหนดมาให้นะคะ ก็จะเป็นสีสันแล้วก็เอฟเฟกต์นะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า นักเรียนชอบอันไหน นักเรียนก็สามารถคลิก เปิดดูก่อนนะคะ แล้วก็ ทำการเปลี่ยนใหม่เป็นข้อความของเรา นะคะ หรือถ้านักเรียนไม่ต้องการเอารูปแบบของเขา นักเรียนสามารถ คลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ เลือก Color ก็คือเลือกสีพื้นมาก่อน สีพื้น นะคะ ว่านักเรียนชอบสีพื้นเป็นแบบไหนจะเป็นสีดำสีอะไรก็ แล้วแต่นะคะ สมมติว่าครูเอาสีน้ำเงินเข้ามา แล้วครูจะพิมพ์ข้อความครูคลิกตรงนี้เลยค่ะ Title แล้วครูก็ double click นะคะ double click แล้วก็พิมพ์ ข้อความนะคะ เมื่อพิมพ์ข้อความเสร็จ ตรงส่วนนี้ก็คือ option ในการปรับนะคะเริ่มจากสี นะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ชอบสีนี้เราก็เปลี่ยนเป็นสีใหม่นะคะ ส่วนฟอนต์มันไม่สวยซ้อนกันเราเลือกฟอนต์ที่รองรับภาษาไทยได้สวยๆก็เลือกได้เลยค่ะ การ ปรับขนาดอักษรนักเรียนสามารถปรับได้จากตามปุ่มได้เลยค่ะ คลิกลากนะคะ ตามปุ่มให้ขยายออกนะคะ ส่วนอื่นๆนะคะ ตรงด้านล่าง ก็จะมี border shadow ตรงนี้ก็คือเป็นการทำลักษณะขอบเงานะคะถ้านักเรียนจะปรับเป็นแบบไหนนักเรียนก็สามารถมาเลือกได้ตรงนี้นะคะ สังเกตดูนะคะ ข้อความของเรา ลองเปิดดูนะคะ ข้อความเอฟเฟกต์ที่เลื่อนเข้ามานักเรียนสามารถเปลี่ยนใหม่ได้นะคะ โดยการดูตรงนี้ค่ะแอนิเมชันตรงนี้ นะคะ มี type ชนิดต่างๆให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะเอาแอนิเมชันแบบไหน ลองดูนะคะ ลองเลือกแล้วกด play ดูค่ะ ถ้าเราชอบแบบไหนเราก็คลิกเลือกได้เลยนะคะ สมมุติว่าเอาแบบนี้ นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราสามารถพิมพ์ข้อความและก็ใส่เอฟเฟกต์ให้กับข้อความได้แล้วนะคะ ส่วนต่อไปก็คือจะมาดูของเรื่องคลิป video นะคะ คลิป video ที่เราไปโหลดมาจาก อินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะมีไฟล์เสียงที่ติดมาด้วยนะคะ เราจะต้องทำการปิดเสียงของคลิปนี้หรือว่าลบเสียงอันนี้ออกไปนะคะวิธีการนะคะ ดูนะคะว่าคลิปที่มีเสียงก็จะมีรูปลำโพงติดมานะคะ ตรงนี้เราสามารถปิดเสียงได้จากตรงนี้ได้เลยค่ะ คลิกที่รูปลำโพงสีดำๆตรงนี้นะคะ คลิกที่คลิปนี้ก่อนนะคะ แล้วคลิกที่รูปลำโพง คลิก ให้มันเป็นสีส้มนะคะ คลิกหนึ่งครั้งก็จะเป็นการปิดเสียงค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการแยกเสียงนะคะ ดูที่รูปลำโพงนะคะ เมื่อกี้ที่เราปิด ลำโพงให้เป็นสีส้มก็คือปิดเสียง แต่ถ้าเราต้องการแยกเสียงก็ต้องเปิดลำโพงคือเรียกเสียงเข้ามาก่อนนะคะ และวิธีการแยกเสียงนะคะ ดูตรงนี้ค่ะ คำว่า Split Audio ตรงนี้นะคะ เมื่อคลิกไปนะคะ เขาโปรแกรมจะแยกเสียงให้เรานะคะ จะแยกเป็น2 track ก็คือไฟล์อันบนก็คือจะเป็นไฟล์ภาพไฟล์ video นะคะ ส่วนอันล่างนะคะ ก็จะแยกเป็น track เสียงให้เราตรงนี้นะคะเราในกรณีนี้เราก็คือไม่ต้องการเสียงที่เขา มีมาอยู่แล้วเราก็ delete เสียงออกไปเลยค่ะ วิธีการ delete คือคลิกที่ไฟล์เสียงนะคะ แล้วกด delete ออกไปได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของการปรับเสียงนะคะ ให้คลิกที่ track เสียงนะคะ ก็จะปรากฏ option ตรงนี้ให้เราปรับนะคะ ดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ อันนี้คือ fade in ก็ใช้ในกรณีที่เราจะให้เพลงค่อยๆดังขึ้นมานะคะ แล้วก็ fade out ก็คือเพลงค่อยๆเสียงเบาลงไปนะคะ ส่วน audio view ก็คือ ก็จะมองเห็นการปรับนะคะของเสียงของเรานะคะ เส้นสีแดงๆนี่คือเส้นความดังของเสียงนะคะ เราสามารถ mark จุดนะคะ mark จุดแล้วก็สามารถโยกแถบเสียงให้ต่ำก็คือให้เบาลงได้นะคะ ในที่นี้ก็ จะแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการเซฟ การเซฟก็จะมี2แบบก็คือเซฟแบบที่1คือเซฟเป็นโปรเจกต์เก็บผลงานไว้เพื่อที่จะกลับมาแก้ไขใหม่ได้นะคะ ก็เลือกเมนูไฟล์นะคะ แล้วก็เลือก Save As นะคะ ตั้งชื่อไฟล์นะคะ ในที่นี้ก็คือเคยบันทึกไปแล้วก็คือเซฟชื่อไฟล์เดิมนะคะ เซฟเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราจัดเก็บทั้งรูปภาพและไฟล์เสียงของเราไฟล์ video ของเรานะคะ ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นการแปลงไฟล์นะคะ การแปลงไฟล์ก็คือแปลงเป็นคลิป video ออกไปใช้งานนะคะ วิธีการก็คือไปที่แชร์นะคะ และเลือก Create Video File ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีส่วนให้เลือกว่าเราจะแปลงเป็นแบบไหนหลายส่วนมากมายเลยนะคะ ค่ะ การแปลงไฟล์ก็มีหลายรูปแบบให้เราเลือกนะคะ ในที่นี้ก็จะเลือก High Definition นะคะ ก็คือจะมีคุณภาพของความละเอียดสูงที่สุดนะคะ เมื่อเราคลิกเลือกแล้ว เราก็ตั้งชื่อไฟล์นะคะ แล้วก็กดเซฟได้เลยค่ะ อาจจะสังเกตว่าถ้า ในการแปลงไฟล์ใช้เวลานานแสดงว่า ชิ้นงานของเรา มีขนาด ความยาวเยอะนะคะ